มาคุยกับอาจารย์วันชัยสอนสิริกันครับสวัสดีครับอาจารย์
มาเลย สวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับ
สวัสดีครับคุณโก้คุณหนุ่มและก็ท่านผู้ฟังที่เคารพยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงนยามบุญมาหมาหมูกลายเป็นคน
อืม
ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
อื
อืม
นะ
อืมอืมใครใคร
มอืมอืม
เพื่อ
ใครจะบุญหล่นเหรออาจารย์
เพื่อเป็นอนุสติเพราะ
อืม
ครับ
ว่า ใกล้จะปรับครม.
อืม
นะ เพราะแต่ละคนก็กำลังจะบุญมาบางคนก็จะกาไก่
อืม อืม
นะฮะ
อืม
หมาหมูอืม
หมาหมูว่ากันกลับ
ครับ
นะครับ
เออ
อำนาจเนี่ยมันไม่ได้อยู่จีรังยั่งยืนอะไรหรอก
อืม
เขาจึงบอกว่าอำนาจมันไม่ได้คงที่ความดีต่างหากที่มันคงทน
อื
อืม
นะฮะ
ม
ใครถ้าไปยึดมั่นถือมั่นจะต้องมีอำนาจตลอดไปสามปีสี่ปีห้าปีหรือสองสมัยสามสมัย อันนั้นก็เลอะเทอะเกินไปนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ขอให้ทำใจนะครับว่าตอนที่มีตำแหน่งแห่งหนอำนาจหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่เต็มกำลัง
อืม
อืม
นะฮะ ตอนไม่มีก็ถือว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็แล้วกัน
อืม
นะครับ
อ๋อครับนะฮะบางคนก็บอกตำแหน่งอยู่ไม่นานนะฮะส่วนตำนานนี่ระวังป่นก็บอกงี้
อืม
อาจารย์
เออแบบเดียวกันแบบเดียวกันนะ
แบบเดียวกันใช่ไหมเออ
อ่าแล้วก็
นะ
เข้าใจว่าคงจะมีการปรับครม.แน่นอน
ครับ
อย่างที่ผมเคยพยากรณ์มาตั้งแต่ต้นๆเลยว่า ประมาณตั้งแต่ ไม่เกินยี่สิบหก พฤษภาเนี่ยการขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องเกิดขึ้น
อืม
นะฮะ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่พอสมควรทำงานกันมาระยะหนึ่ง
อืม
ก็จะเห็นว่าใครมีฝีมือไม่มีฝีมือใครควรจะอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม
และปกติสไตล์ของไทยรักไทยตั้งกับพลังประชาชนจนกระทั่งเพื่อไทยตลอดมา
อืม
ครับ
เขาก็ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะถ้าโก้ติดตามการเมืองเขาสมัยคุณทักษิณมีอำนาจ
ฮะ
เออ
นะ
นะฮะเขาปรับไปปรับมาจนงงกันไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนนะ
เออบางทีปรับตัวเองเข้ากระทรวงศึกษาก็ยังเคยมี
เออ
นะ
เออเออ
ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลมาอย่างน้อยที่สุด ช่วงของการรัฐประหารเนี่ยเก้าปีนะโก้
อืม
ครับ
คุณทักษิณออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่ปีไหนอะโก้
อืม อืมที่ขออนุญาตไปดูโอลิมปิกอ่ะ
นะ เออนะ
อืม
ก็รวมแล้วตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็มาเป็นรัฐบาล
ฮะ
พอคุณยิ่งลักษณ์มาก็เกิดการรัฐประหาร
อืม
ว่ากันเนื้อเนื้อเต็มเต็มเนี่ยตอนคุณยิ่งลักษณ์ คุณทักษิณก็ไม่ได้กุมอำนาจ
อืมเพราะอยู่ต่างประเทศอืม
ต่างประเทศ ก่อนคุณยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณสมัคร ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชาย คุณทักษิณก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อืมมันไม่ใกล้ชิดแบบนี้นะอืม
อ่าแล้วก็มาพูดถึงตอนที่เป็นฝ่ายค้านตอนพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งตอนนั้น
อืม
คุณทักษิณก็ไม่ได้ อยู่ในประเทศไทย
อืม
เพราะนั้นต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเนี่ยมันไร้หัวไร้การควบคุมไร้การกระชับอำนาจ
อืม
ผมผมกำลังให้มองภาพตอนนั้น
ครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วมันก็ไม่ว่าจะเป็นยุคคุณยิ่งลักษณ์คุณสมชายคุณสมัคร อ่าหรือ ใครมาขั้นช่วงไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย มันแบ่งมันเป็นก๊กเป็นกวนในการบริหารจัดการเป็นก๊กเป็นเหล่า
อืม
อ้าวเจ๊แดงเอาไปส่วนหนึ่ง
อืม
คุณสนอไปดูส่วนหนึ่งใช่ไหม
อืม
คนนั้นคนนี้แต่ละก๊กแต่ละกวนว่ากันไป
อืม
มันไม่เป็นเอกภาพไม่มีใครที่เขาเรียกว่า สามารถสั่งการได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม มันกระชับอำนาจไม่ได้อืม
ไม่ได้
อืม
นะ เพราะตัวนายใหญ่เองไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อืม
บอกว่าเฮ้ยมันโทรศัพท์ก็ได้อะไรก็ได้แต่มันไม่เหมือนใกล้ชิดสนิทที่เห็นด้วยหูเห็นด้วยตา รู้ด้วยตัวเองฟังได้ใกล้ชิด
อืม
นะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้จึงต่างกับตอนนั้นโก
อืม
ตอนนั้นใครวิ่งไปหาบ่อยใครไปเล่าไป เจรจาไปอะไรต่ออะไรมันก็ ก็อาจจะฟังคนนั้น
อืม
แล้วก็ มันก็อาจจะพลาดได้ในบางเรื่องบางจุด
อืม
นะ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
การได้อำนาจรัฐเนี่ย เท่ากับว่าสามารถที่จะพูดถึงเรื่องของการเป็นคุณในการที่จะใช้อำนาจนั้นในการบริหารจัดการประเทศ ก็ถือว่าได้
อืม
ทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเพื่อสังคมก็ถือว่าได้ถ้าจะใช้
อืม
ถ้าเป็นฝ่ายค้านมันอาจจะงองแงงงองแงงอย่างที่เห็นนะโก้
อืม
เพราะนั้นการได้อำนาจรัฐเนี่ยจึงเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
ประการต่อมา ได้อำนาจรัฐแล้ว ตัวเองยืนอยู่มาใกล้ชิดกับชัดอำนาจยิ่งแข็งแกร่งมาก
อืม
หากเป็นนายกได้ หากเป็นหัวหน้าพรรคได้ ยิ่ง ชัดเจนเปรี้ยงป้างตูมตามมากแล้วก็ทุกคนจะกลายเป็นศูนย์รวมทุกหมายว่าทุกคนจะวิ่งมาอยู่ที่ศูนย์รวมอำนาจที่ตัวเขา
อืมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ใกล้เคียงแล้วอาจารย์
อะไรนะ
ตอนนี้ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้ว
ผมกำลังจะพูดเนี่ย
อืม
อืม
ผมกำลังจะพูดเนี่ย
อืม
ผมกำลังจะบอกว่าที่แล้วมาเนี่ยมันมันแตกเหล่าแตกกอเกิดความไม่มั่นใจ และตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจ
อืม
ว่าเฮ้ยทุ่มลงไปเทลงไป แล้วมันจะได้อำนาจหรือเปล่า
อืม
แต่ตอนนี้อำนาจมันมีอยู่แล้ว
อืม
จึงเต็มที่ จึงบอกเลยว่าต้องสร้างพรรคให้โตสร้างพรรคให้ใหญ่
อืม
สร้างพรรคให้เข้มแข็งสร้างพรรคให้เป็นหนึ่งเดียวโดยสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคเดียวได้ ก็ควรจะทำเหมือนในอดีต
อืมอืมอืม
สอง ตัวเขาเองมาอยู่กับศูนย์รวมของอำนาจที่แท้จริง
อืม
โก้ก็ต้องยอมรับว่าการสร้างพรรคเนี่ยเงินก็สำคัญใช่ไหม
อืม
จ่ายเงินก็สำคัญที่แล้วมาไม่รู้ว่าใครถ้าใครจ่ายบางกระแสเขาบอกจ่ายผ่านท่อนั้นท่อนี้ใช่ไหม
อืม
แต่คราวนี้จะเป็นท่อไหนยังไงก็แล้วแต่ผมว่าศูนย์รวมอำนาจน่าจะอยู่ที่เขา
อืม
เมื่อเป็นดังนี้ทุกคนก็จะต้อง แห่แหนแตนแต้ไปรวมอยู่กับศูนย์รวมของอำนาจ
อืม
ผมเคยพูดมาตลอดนะโก้คุณเศรษฐาจะต้องบริหารอำนาจให้เป็น
อืม
อืมครับ
เพราะต้องยอมรับว่าตัวจริงนะตัวเขานั้นไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริง
อืม
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเมื่อไหร่จะไม่ได้อยู่กับอำนาจ
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะ ต้องยอมรับว่าที่ได้มาเป็นนี้เพราะเขาให้มาเป็น
อืม
และที่ได้มาเป็นนั้นเป็นเพราะบารมีของเขา
อืม
ลำพังตัวเองเพียวๆเดี่ยวๆเข้ามายังไงชาตินี้ชาติหน้าและชาติไหนก็ไม่ได้เป็น
อืม
ผมไม่ใช่ปรามาสนะโอ้หนุ่ม
ครับ
มันเป็นข้อเท็จจริง
อืม
คุณเศรษฐามีเงินเป็นแสนล้านให้ลงเลือกตั้งเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้เป็นนายกนะโก้
อืม
จะตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ตูมตามเลย เป็นพรรคอะไรขึ้นมาเพียวๆแบบก้าวไกลเลย คุณเศรษฐาก็ไม่ได้เป็นนายก
อืม เดินไม่ถึง
และผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวคุณเศรษฐาจะได้รับเลือกตั้งหรือด้วยหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นเนี่ย เมื่อ เกาะบารมีเขาอาศัยบารมีเขา ทำตัวเป็นเจ้าของเสียเองเป็น ผู้มีอำนาจเสียเองเป็นผู้มีบารมีเสียเองเนี่ย ผิดนะโก้
อืม ตั้งแต่เขาก็
ผมต้องบอก
ฮะก็ดูเขารู้นะอาจารย์
เออ
ต้องรู้สิต้องรู้ถ้าไม่รู้นี่ผิดถ้าขืนบอกเฮ้ยฉันเป็นนายกแล้วไม่จำเป็นต้องฟังใครเป็นอำนาจอยู่กับฉัน
อืม อืม อืม
อำนาจเบ็ดเสร็จตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายเป็นของฉัน น่าจะต้องกลับไปฉันเพลแล้วโก
อืม
อืมอืม
อืม
จริงไหม
อืม
ครับ
ผมต้องบอกว่าคุณเศรษฐาจะอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่การบริหารอำนาจให้เป็น
อืม
เราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นหนึ่งสองสาม
อืม
เราควรจะเล่นบทไหน มีหลายครั้งโก้ก็จำได้ว่าบ้านเราไม่ใช่เกิดมาในยุคคุณเศรษฐาเท่านั้น ถ้าโก้ดูไปในอดีตคุณบรรหารก็เคยอยู่เบื้องหลังใช่ไหมโก้
อืม
อืม
คุณสุวัจน์ก็เคยอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
อืม
อืมคุณสนอ
คุณ คุณสมศักดิ์
เออ
คุณผมไม่แน่ใจว่าคุณสนอเคยอยู่หรือเปล่า นะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ย เคยอยู่เบื้องหลังโดยให้คนอื่นมาเป็นให้เมียบ้าง ให้น้องบ้าง
อ๋อ อืมอืม
มาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วเท่าที่ผมเห็นผมรู้ว่าข้าราชการเขาวิ่งไปหาใครอะโก
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
เขาวิ่งไปหาคุณบรรหารหรือวิ่งไปหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ฮะ
อืม
เขาวิ่งไปหาคุณสุวัจน์หรือว่าวิ่งไปหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพลังงาน
อืม
อืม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 
ไม่ เพราะนั้น มันเกิดขึ้นมาแล้วเพียงแต่คนพวกนั้นเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม
แต่ปัญหาว่าคุณทักษิณเนี่ยขณะนี้ที่พูดพูดกันอยู่เขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือยังโก
ก็เป็นนักโทษเนี่ยยังเป็นนักโทษอยู่ไง
อืม เออ เออ
เอาละจะเป็นนักโทษเขาแปลว่าได้พักโทษเป็นนักโทษได้พักโทษ
อืม อืม
แต่ถามว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหมล่ะ
อืมเอ๊ะคดีทุจริตนี่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือเปล่าอาจารย์
ยังไม่มีศาลพิพากษาว่าถูกตัดสิทธิ์เพียงแต่ว่า
ครับ
ลงเลือกตั้งไม่ได้
อืม
อ๋อ
แต่ยังไม่มีคำพิพากษาว่า คุณเนี่ยถูกตัดสิทธิ์เหมือนคุณธนาธรเหมือนคุณปิยบุตร
อืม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 
อืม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  อืม
เพียงแต่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าคนมีคดีมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ไม่สามารถจะลงเลือกตั้งได้
อืม
อืม
แต่ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไอ้นู่นไอ้นี่หรือเปล่า
แต่ดำรง
ไม่น่าจะมีนะถ้าเราที่ผมดู
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้แต่ผมเชื่อว่าก็ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขา
ฮะ
อืม
อืม
ว่าถูกตัดสิทธิ์
อืม
อืม
อืมอืม
และถ้าที่สำคัญนะโก้
ครับ
ขอโทษนิดนึงนะ
ฮะ
ผมลองไปอ่าน ท้ายพระบรมราชโองการ ที่ ให้อภัยลดโทษ
อืม
ถ้าโก้ลองไปอ่าน น่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าใช่ฮะวันที่พลเอกประยุทธ์เอ่อรับสนองเนี่ยเซ็นรับสนองครับ
อืม
เออคุณถ้าลองคุณลองเปิดดูเดี๋ยวนี้
อืม
เมื่อคืนผมลองนั่งเปิดดูลองอ่านดูโดยละเอียด
อืมอืมอืม อืมประประโยคท้ายใช่ไหม
อืม
ในท้ายพระบรมราชโองการ
อาจารย์
ความทราบกว่าละอองธุลีพระความทราบ ความทราบแล้วนั้นเนี่ยแต่ภาษาว่ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะจำผิดนะนะ
ครับ อืม
เพื่อจะได้ให้ใช้ความรู้คือมีพระราชทานอภัยโทษ อภัยลด โทษจากแปดปีเป็นหนึ่งปี นะ เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป
อืม
โก้ลองไปอ่านดูคุณลองเปิดเดี๋ยวนี้ก็ได้
ฮะ
ครับ
เมื่อคืนผมลองนั่งเปิดแล้วก็อ่านดูว่า ในพระบรมราชโองการ มีว่ามีความว่าอย่างไร ก็มีเบื้องต้นนั้นก็เป็นเรื่องของโทษอะไรยังไงยังไงนะ แล้วก็มีว่าเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อ่าแล้วก็สำนึกในการกระทำผิดอะไรต่ออะไรก็ว่าไป
อืม
นะ
อืม
แต่ท้ายเนี่ย เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป
อืม
ไม่ต้องอธิบายนะโก้
อืม
นะ
อืม
นี่นี่คือผมนั่งอ่านดู หลายรอบนะอ่าน
ครับ
แปลว่า มี ลดโทษให้แล้วและเมื่อพ้นโทษแล้ว เขาควรอยู่เฉยๆหรือ เขาควรไปเลี้ยงหลาน
อืม
หรือ เขาควรจะไปปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุสงบเงียบเพื่อตนเอง
อืม
นี่ ผู้ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป
อืม
ผมกำลังมองว่า เอ๊ะทำไมพรรคนี้ขยับ ขยื่นเคลื่อนแล้วก็เริ่มพูดถึง เศรษฐกิจ
อืม
การบ้านการเมือง
อืม
เริ่มจะตรงมากขึ้น
ครับ จากเดิมที่บอกว่าจะไปเลี้ยงหลานอ่ะนะอืมตอนนี้เริ่มอืม
นะ อ่า แต่ผมอ่านดูแล้วอะโก้
อืม
เพื่อทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป
อืม
นะ ลองอ่านให้ดี
ฮะ
ครับ
น้องอ่านหลายๆเที่ยวผมก็ ผมลองดูพระบรมราชโองการแล้วก็ลองอ่านดูแล้วก็อ่านหลายๆเที่ยวแล้วก็ขีดเส้นใต้ในบางจุด
อืม
นะ
อืมอืมอืม
เราจะเห็นนัยยะ อะไรบางเรื่องบางสิ่ง แล้วคนบางคนก็เอาไปตีความร้อยแปด ผมก็เห็นว่าเอ๊ะเขาทำไม มีข่าวตอนออกมาครั้งแรกไปเยี่ยมบ้านที่ยังมี ปอกคออยู่เนี่ยเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะโก้เขาเรียกอะไร
เฟือกคออ่อนมั้ง
เปิดอ่าอ่า
เออโทษ
อาจารย์
อ่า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 
อ่าเขาเรียกเปลือกขอโทษนะขออภัย
อ่า
เปลือกคออ่อนอยู่
อืม
ครับ
ผมว่านั่นเขาก็ยังพยายามสงวนท่าทีนะโก้ว่าไหม
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยพูดการบ้านการเมืองอะไรมาก
อืม
แต่คราวนี้ไปเชียงใหม่ แล้วก็สื่อไปสัมภาษณ์ ก็รู้สึกว่า ทางด้านอ่าเขาเรียกเปลือกอ่อนก็ไม่มี
ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วอืม
อ่า
อ่าอ่า
เปลือกอ่อนเนี่ยไม่มี
อืม
แล้วก็ที่แขนก็ไม่เห็นมีอะไร
อืม
นะ นั่นแปลว่าเปิดแล้วนะโก้
ฮะ
นี่นี่ผมผมผมมองภาษากาย
อืม
เราเรามองภาษากายเพราะเราไม่ได้ใกล้ชิดอะไร
อืม
หนึ่งผมว่าเขาเปิด
อืม ครับ
เปิดถึงให้เห็นว่าสภาพร่างกายจิตใจ ว่าร่างกายพร้อมจิตใจพร้อม
อืม
นะ และก็หน้าตาท่าทีท่วงทำนองต่างๆทั้งหมดเนี่ย พร้อม
อืม
นี่ภาษากายก่อน
ครับ
แต่รู้ว่ามีการผ่าตัดจริง นะแต่จะมากน้อยแค่ไหนเพียงไรเราไม่รู้
อืม
แต่ข้อเท็จจริงนั้นเป็นที่ยอมรับกันว่ามีการผ่าตัดจริง
อืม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 นะครับ
แต่ถ้าเราดูสีหน้าท่าทางที่สื่อโค้ดใครตะใครโค้ดต่างๆทั้งหมดเนี่ยหนุ่มถ้าคุณสังเกต
ครับ
ผมเนี่ยก็เป็นคนลักษณะสังเกตโหงวเฮ้งลีลาท่าทีมนุษย์เหมือนกันนะ
อืมอืม ครับ
อืม
ภาษาพูดเนี่ยผมว่าบางทีมันซ่อน แต่ภาษากายเนี่ย มันจะไม่ค่อยซ่อนนะ
อืม
นะ
อ่ะ
เพราะ
ก็
คราวนี้ภาษากายหน้าตา มือไม้ท่าทีดวงตา คำพูด ต่อประกาย ชัดเจนถึงความพร้อม ทุกมิติ
อืม I'm back
มากขึ้น
ใช่ไหมประมาณว่า
อืม
I'm back
อืมอืม
ฉันกลับมาแล้ว
อ่า
อืมอืม
อืม
นั่นเรื่องที่หนึ่งเท่าที่
อืม
เราจะมา
ผมเห็น
เรื่องที่หนึ่งเวลาจะหมดแล้วอาจารย์
อ่านี่เรื่องที่หนึ่ง เวลาจะหมดนะอาจารย์มีท่านผู้ฟังถามฝากคำถามด้วยนะครับ
<laughs> แม่จะไปไปถึงไหนนะอาจารย์วันชัยเนี่ยนะ
อืม
อืม
นะฮะมี
อ่ะสรุป
สอง
สรุปบง
คำพูดเนี่ยโก้จะเห็น
อ่า
ครับ
พูดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องดิจิตอลเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่มันต้องรีบ
อืม อืม อืม
มันแก้ปัญหายากกว่าเก่าปัญหามันซับซ้อนกว่าเก่า
อืม อืม
ต้องสร้างพรรคเพื่อไทยให้เข้มแข็งให้มันโตขึ้น
อืม
นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมกำลังบอกว่า เขามากระเสาห้าแล้ว
อืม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 
อืม
แล้วเสาห้าเนี่ยมาแล้ว
อืม ครับ
อืม
มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับการปรับครม.
อืม
มาพร้อมกับการกระชับอำนาจ
อืม
มาพร้อมกับการที่จะขับเคลื่อนประเทศ
อืม
ไม่ใช่ทางฝ่ายการเมืองเท่านั้น
อืม
ฝ่ายประจำก็จะต้องถูกขับเคลื่อน
อืม
และขยับปรับเปลี่ยนด้วย
อืม
เพราะ แน่นอนเขาต้องมา ผมเท่าที่มองเขาวิธีคิดเนี่ย
ครับ
สองหัวสามหัว ก็ดีกว่าหัวเดียวแน่นอน
อืมอืมอืม
อืม
และหัวเดียวนั้นก็อาจจะไม่รู้จักข้าราชการมากนักไม่รู้จักระบบมากนัก
อืม
อืม
ก็ยังใช้เครื่องไม่เป็น
อืม
อืม
และในขณะเดียวกันก็ยังไม่รู้กับการเมืองเพียงพอ เพราะนั้นต้องมาเสริมมาเติมแล้วก็เร่งเครื่องไม่อย่างนั้น ก้าวไกลเอาไปกินจริงๆนะโก้
อืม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 
อืม อืมอืม
เอามีอะไรจะถามความ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่
จริงผมอยากจะพูดเรื่องอื่นที่เตรียมไว้
นะฮะ
แต่มัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอึมครึมไม่ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่านิรโทษ
อืมอืม เอ่อเอ่อ
เราไม่ทันแล้ว
ไม่ว่าจะอะไร
ไม่ทันไม่ทันนะอาจารย์
ไม่ทัน
ต่อมีอะไร
ไม่ทันแล้วอาจารย์
นะฮะอันนี้ท่านผู้ฟังฝากถามมานะฮะมันมีข้อมูลบางรายการเนี่ยนะฮะบางช่องเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องสวจะไปทิ้งท้ายเนี่ยฮะงบแปดสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยอาจารย์ ดูงาน
ก็เห็นจัด ไปดูงานต่างประเทศกันเยอะแต่สววันชัยสอนสิริไม่ได้ไปแล้วก็มีหลายคนเขาไม่ได้ไปอย่าหลายค้นก็เยอะทีเดียว
โอ โอ
อืม
นะ
้นะฮะเข้าไปกัน
แต่ก็บางคนเห็นว่ามีงบแล้วงบเขาจัดไว้แล้วก็สามารถจะไปดูงานไปประชุมทวิภาคีเขาก็ไปกัน
อืม
ทั้งหมดก็เป็นความรับผิดชอบแต่ละคณะแต่ละคนกันไป
อืม
อื
โอ้โ
นะ
มอืมอืมอืม
นะ
หนะฮะแปดสิบเอ็ดล้าน
ครับ
ก็คุณยังร้องโอ้โหโอ้โห
เลยนะอาจารย์นะ ครับครับครับอ่ะ
อืม
เวลาหมดนะฮะ
โอเคเราก็
ได้
ครับผม
ให้ผมไปพูดเรื่องอื่นดีกว่านะ
ครับ อ่า
อ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
เรื่องเลือกสวดีกว่ามาพูดเรื่องนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ
ครับผม
ได้ครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณฮะอาจารย์บัญชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะอาจารย์บัญชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา